สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมมีหมูป่าตอนเดียว มีเนียมตู้ทึบมาแนะนำ หนึ่งคันนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เป็นตัวเตี้ยตอนเดียวเกียร์ธรรมดา นี่นะ รถสร้างอาชีพนะ ปี ยี่สิบ นะครับผมให้ดูท้ายก่อน นี่นะ สวยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยนะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายก่อน มา นี่นะ เนี่ยบุเป็นมีเนียมแบบนี้ อ่ะเสียง เนี่ย นี่นะ สูงแสดงว่าประมาณสองเมตรสามนะ มีฟงมีไฟติดเรียบร้อยนะครับผม นี่ นี่นะ เรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับผม เลขไมล์แท้เลขไมล์จริง เช็คประวัติที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ รถเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับผม หน้าหมูป่านะ แจ้งราคาเลยครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สดไม่บวกแวตเลยนะครับผมนะ จบเลยราคานี้เลยนะ นี่ ดูอ่ะดูก่อนสวยๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบมานะ ฝาเดิม เดิมจริงไหมมาดู สติกเกอร์สวยนะ mark เมิร์กสวย เนี่ยดูสติกเกอร์อยู่เนี่ยตาไก่อยู่ รูกลมๆคมๆนี่ นี่หัวน็อตสวยนะเห็นไหม ช่องเครื่อง แห้งเลยนะมกชัด เพจชัดลงเล็บลงชัดเจนครับ November ยี่สิบ นะครับ นี่ดูหัวน็อตสวยไหมเนี่ย สีขาวเห็นไหมไม่เงานะ ไม่เงาเห็นไหม ตัว L ชัดมากแล้วก็ดู mark เห็นไหมที่เขา mark เอาไว้ตรงกันเลยนะ ไม่เคยไขหม้อน้ำเลยนะ หม้อน้ำเดิมด้วยชัดเจนนะ ดูนี่ ชัดเจนนะครับ หัวน็อตสวยนะครับเนี่ยต่างๆเนี่ย ตัว R ชัดเจนนี่ mark เดิมนะครับ นี่สวย มาดู หัวสวยนะ หัวน็อตสวยนะครับ โตโยต้าแน่นอนนะครับผมฝาเดิม หัวน็อตเดิมนะซอกเดิมตัว R ชัดเจนนะครับ นี่นี่มี เอ บี เอส นะ แล้วก็ปั๊มลมนะครับ เนี่ยนี่ก็สติกเกอร์เห็นไหมนี่ก็สติกเกอร์ สวยคันเดิมๆนะ อ่ะ ดูก่อนปิดก่อน นี่ คันนี้ตู้มีเนียมนี่ไม่ชำรุดเลยนะสวยงามนะให้ดู เนี่ย ยังลอกสติกเกอร์ไม่หมดไม่เรียบร้อยนะจัดการให้นะครับผม เดี๋ยว แก้มหน้าขวาเดี๋ยวจัดการเคลมให้นะไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกนะไอ้มุมแก้มนะ มือเปิดสีดำ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างนี้มองข้างนี้ ปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะนี่ นี่นะปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าแต่พับมือ กระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมนี่ อ่ะดูเลขไมล์ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ก่อนหน้านี้เข้าศูนย์ที่ระยะ สองแสนเจ็ดพัน นะแล้วก็ ต่อไปเข้าศูนย์เลขไมล์ที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน นะ วิ่งได้อีก หนึ่งพัน กิโลเนี่ยครับเนี่ยศูนย์โตโยต้าชัดเจนนะไม่ต้องห่วงครับรถเข้าศูนย์มีประวัติแน่นอน สบายใจได้เลยนะ รีโมทหนึ่งชุดนะครับ เกียร์เดินหน้าหก speed หน้าจออันนี้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับ ให้ดูก่อน เนี่ย นี่ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นี่หลีเสียงหน่อยแล้วก็เสียบช่อง ยู เอส บี นี่นี่นะเก๋มาก นะครับผมเบาะหนังนะก็ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับขาดตามการใช้งานนะครับแก้มดูแก้มสวยนะ แล้วก็ดูสติกเกอร์เห็นไหมไม่มีรอยแกะเลย อุ้ยสติกเกอร์ยาง เนี่ยเหมือน warranty หมดปียี่สิบห้าปีหน้าได้ด้วยเดี๋ยวแซมดูก่อนว่ายางปีอะไรนะดูมีเนียม เนี่ย เนี่ย นี่ mark ชัดเจนนะนี่ก็ mark ชัดเจนนะ เดี๋ยวลองดูปียางกันนิดนึงก่อนไม่ได้ดูเลย ยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะครับ ยางปียี่สิบสามครับผมสัปดาห์ที่ยี่สิบหกนะ นี่ก็ร่องรอยดินคลีโคลนเฉยๆนะนี่นี่ อ่ะ ดู เลขตัวถังชัดเจนนะ ด้านท้ายก็สวยงามเลยไฟติดนะ ให้ตามนี้ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของตัว ตู้ทึบตรงนี้ลงเล่มให้เรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานนะถูกต้องตามกฎหมายนะ มาร์คสวยนะมาร์คสวย มาดูสำเนาเล่มกันนิดนึง ปี สองพันยี่สิบ นะครับจดกระบะบรรทุกมีหลังคาฝาปิดด้านข้างนะครับ สองพันสี่ร้อย ซี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม ภาษีปีละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ แอร์แบ็กคู่นะครับ ภาษีหมด หมดแล้วเดี๋ยวต่อให้นะเดี๋ยวจัดการต่อให้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลย นะ มาใครหาอยู่หาไปใช้งานได้นะครับผมราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมใครหาอยู่รีบคว้าเลยนะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าซื้อเงินสดนะครับผม ลูกค้าเสียค่าโอนเพิ่มอีก สองพันเจ็ดร้อย บาท แค่นี้ครับ จบเลย ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม